ทำงานประจำ 8 ชั่วโมง 400 เป็นไรเดอร์ทำงาน 8 ชั่วโมงจะได้เท่าไหร่มาดูกัน
451 บาทครับ งานแรก60 บาท
โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันที่ออเดอร์ KFC ต่อนะครับ เปิดประตูเข้ามาไม่ค่อยมีคนนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับคนไม่ค่อยมี มาถึงเราก็ได้รับออเดอร์เลยครับ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์พ่วงนะครับรับ2ส่ง2สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าออเดอร์พ่วงคืออะไรคือรับ2ออเดอร์แล้วก็ไปส่งลูกค้า2คนครับ คอนโดนี้พวกเรามาทุกวันเลยครับ คอนโด งานนี้ลูกค้าบอกว่าให้วางไว้บนโต๊ะจัดไปครับผม มาถึงแล้วก็วางไว้บนโต๊ะเลยนะคะจัดไปครับผม
งานที่สอง
ถึงแล้วก็วางไว้ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานเก็บไว้ โอเคครับทุกคนงานนี้ก็เหมือนกันครับลูกค้าก็แชทมาบอกว่ามาถึงแล้วก็ให้วางไว้บนโต๊ะเลยนะครับ จัดไปครับผมมาถึงแล้วก็ ไปวางไว้บนโต๊ะเลยครับ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้
เรียบร้อย
โอเคไปลุยกันต่อเลย ไปครับผม
งานที่สี่ของเรา
เหมือนเดิมนะครับทุกคนมาถึงก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะเหมือนเดิมครับ ลูกค้าแถวนี้เขาไม่ค่อยออกมารับครับไม่รู้เป็นไร
ฝากไว้ที่ติ
แต่ก็ดีมีข้อดีเหมือนกันครับ เพราะว่ามาถึงเราก็ได้จบงานเลย ที่สำคัญนะครับอย่าลืมถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะครับ
เรียบร้อย
235นะครับผม
ครับเลี้ยวซ้ายและขวาครับ
เลี้ยวซ้ายครับผม
ซ้ายแรกนะครับ
ซอย2ครับ
ขอบคุณครับ ครับแก๊ปถึงแล้วครับ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราขับรถเพลินๆเราก็ได้งาน Food Panda ต่อนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่างาน Food Panda นี่เป็นงานรับจบที่โลตัสครับ ลูกค้าเขามาซื้อของเพื่อที่จะไปขายต่อ แต่เขาสั่งผ่านแอป Food Panda ครับ เราก็ต้องไปกด ไปจบให้เขาครับ โอเคครับทุกคนเดินทางมาถึงโลตัสแล้วครับ ตอนนี้เราหาที่จอดรถก่อนครับ มาถึงเราก็แจ้งเลขออเดอร์ให้กับพนักงานครับ พนักงานเขาก็จะเอาบิลให้เรา แล้วเราจะนำบิลตัวเนี้ย ไปส่งให้กับลูกค้าครับ แล้วลูกค้าเขาจะโอนเงินให้เราครับผม แค่นี้ครับ
563 282 2200
2 ชั่วโมงผ่านไปครับผมหลังจาก จบงาน foodpanda เสร็จ ก็มาต่อกันที่ GrabMart โลตัสเลยครับ หาของเองเหมือนเดิมครับผม
อกไก่อันไหนครับ อกไก่โลนึงครับ อันนี้เหรอครับ1 กิโล30 ฟอง 1 2 3 4 5 6 12 4 30 ฟองพอดี ใช้ M อันนี้แหละ
ระหว่างเดินทางมาส่ง
ครับ
ฝนตกครับทุกคน
อันนี้ไปได้แล้วครับ
ผมก็เลยหลบกับพวกพี่วินเขาครับ ลูกค้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกมารับเองครับ ผมก็เลยรออยู่หน้าวินมอไซค์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ
เขามารับเองนะครับ 4:17ได้มาอีกหนึ่งงานครับ KFC ครับ เหลือเวลาอีก 43 นาที จะ 5 โมง ส่วนมากเขาห้อยไว้แบบนี้นะครับตึกนี้เขาไม่มีที่วางของ ไม่มีที่ใส่วางอาหาร8 โมง อันนี้แอปแรกครับแอป Grab ได้ไป 376 บาทครับ Food Panda ได้ไปทั้งหมด 491 บาทครับ แอป Bolt ส่งผู้โดยสารอีกครับ อันนี้เราได้ไปทั้งหมด นี่ครับ 36 บาทครับ เราได้งานเดียวครับ เนี่ย 36 บาท
ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับผมนัทไรเดอร์ สวัสดีครับ